สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เรามาฟังกันค่ะกับหัวข้อ การทำคลิป กับ การไลฟ์เก็บชั่วโมง มาดูกันค่ะกับข้อดีข้อเสียนะคะ การทำคลิป มันดีที่สุดแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ทั้งความรู้ประสบการณ์ และไอเดียดีๆจากเพื่อนๆที่มาเยี่ยมกันนะคะ รวมไปถึงสิ่งที่เราไปเยี่ยมเพื่อนๆเราก็จะได้ความรู้ด้วยเช่นกัน แถมได้เพื่อนร่วมเดินทางดีๆด้วยนะคะ คลิปจะดังจะปังนะคะก็อยู่ที่คลิปนะคะ ไทยแนะนำว่า เพื่อนๆ ที่ยังไม่ผ่านกฎนะคะ ทำไปเลยค่ะ5 นาทีถึง15 นาทีรับรอง ชั่วโมงได้แน่นอนค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านแล้วนะคะ อย่างน้อย 3-7 นาทีจะเป็นคลิปที่ดีมากค่ะเพราะว่า ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปนะคะ หรือเพื่อนๆบางคนจะทำ3 นาทีก็ไม่ว่ากันค่ะ ก็เป็นการลดระยะเวลาของเราได้ดีเช่นกันค่ะ ข้อที่2นะคะเพื่อนๆการไลฟ์สดนะคะ ข้อดีนะคะ เวลาเราเดินทาง หรือว่า เวลาเราไม่มีคลิป หรือว่าการอัปเดตชีวิตนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะไลฟ์สดนะคะ ได้ทั้งชั่วโมงได้ทั้งเงินนะคะ รวมไปถึงได้ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แต่ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ที่ ไลฟ์แบบภาพนิ่งหรือว่าจอมืดนะคะ อาจจะทำให้เพื่อนๆ ไม่ค่อยมีสาระ อาจจะคงต้อง ล่าเพื่อนๆให้มาชมนะคะเพราะการที่เราจะให้คนอื่น มาชมการไลฟ์แบบนิ่ง หรือว่าจอดำ จะทำให้ เพื่อนๆที่มาติดตามเรานั้น ไม่ค่อยสนใจและไม่ให้ความสนใจนะคะเพื่อนๆเพราะอะไรคะ เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่มีอะไรไงคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะไลฟ์นะคะ มันทำให้เราได้ชั่วโมงก็จริงแต่มันจะทำให้เราขาดเพื่อนร่วมทางที่ดีนะคะอันนี้ อยู่ที่การพิจารณาของเพื่อนๆนะคะว่าการที่เราจะทำ YouTube นะคะ เราควรจะคิดถึง ระยะสั้นๆหรือว่าเราควรจะคิดถึง ระยะยาวนะคะ ข้อดีนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ต้องไปเยี่ยมคนอื่นนะคะ แต่ข้อเสียก็คือ เราอาจจะดูไร้สาระนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ทำอยู่นะคะ ไทยแนะนำว่า เพื่อนๆสามารถที่จะไลฟ์อัปเดตชีวิต หรือว่าการท่องเที่ยวหรือว่าวิวนะคะ ดีกว่าการที่เราจะไลฟ์เป็นภาพนิ่ง หรือว่าไลฟ์เป็นจอมืดนะคะ วันนี้ไทยก็มาบอกข้อดีข้อเสียนะคะ สั้นๆง่ายๆกระชับได้ใจความ ก็หวังว่า2คลิปนี้จะมีประโยชน์ และสิ่งหนึ่งที่ไทยอยากจะบอกนะคะ การทำคลิปกับการไลฟ์สด มีทั้งข้อดีข้อเสีย รวมไปถึงเหตุผลเล็กๆน้อยๆ ในการทำคลิป แต่ถ้าเราเลือกใช้อย่างถูกต้องและเหมาะเวลา มันจะมีประโยชน์มากๆค่ะ เพราะว่าทั้งสองอย่างนี้ พี่ยูก็สนับสนุนเราอย่างดี เพราะฉะนั้นนะคะ การเรียนรู้ไว้ หรือว่าสนใจทำอะไรที่เราไม่เคยทำก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ไทยก็มาพูดแล้วก็มาแนะนำหัวข้อสำคัญนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้ว ชั่วโมงยังไม่ถึง ชั่วโมงยังไม่ผ่านนะคะ ขอให้เพื่อนๆทำด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าบางครั้งเวลาเราจะผ่านกฎ พี่ยูก็จะมีการเช็คนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆคงเคยได้ยินคำว่า ชั่วโมงลด ซับลดนะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรนะคะ เราก็ทำให้ถูกกฎ และได้มาด้วยคุณภาพนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาด้วยความยั่งยืนนะคะ เหมือนที่เพื่อนๆและก็พี่ๆหลายๆคนที่เคยทำแล้วเราเดินตามเขานะคะ ไม่ใช่ว่าถ้าเรามาเปิด YouTube มาทำ YouTube แล้วเหมือนกับว่าเราเรียนรู้มาหลายอย่างนะคะ อาจจะมีการลัดขั้นตอนนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้ว เราก็ต้องระมัดระวังณจุดนี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆใส่ใจ การทำ YouTube ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าคุณผ่านแล้ว และมีความตั้งใจ ความดัง ความปัง และการได้เงินของ YouTube นั้นเป็นเรื่องง่าย เพราะฉะนั้นนะคะ มาร่วมเดินทางดีๆด้วยกันค่ะ ทำอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก้าวอย่างมั่นคงนะคะ หากสิ่งใดที่ไทยพูดวันนี้ มีความผิดพลาดหรือว่าเพื่อนๆคนไหน ที่มีไอเดียดีไอเดียเจ๋ง แนะนำและแชร์กันเข้ามาในคลิปนี้ร่วมกันค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ